มีเพจดังอาเซียนนะคะได้โพสต์จัดอันดับความก้าวหน้าทางการแพทย์ในกลุ่มอาเซียน โดยผลของการจัดอันดับนั้น สิงคโปร์มาเป็นอันดับที่หนึ่ง ประเทศไทยตามมาเป็นอันดับที่สอง ส่วนมาเลเซียตามมาเป็นอันดับที่สาม ถัดมาคือเวียดนาม อินโดนีเซีย กัมพูชา ฟิลิปปินส์ เมียนมา และลาวเป็นอันดับรั้งท้าย โดยคอมเมนต์มีมากมายเลยทีเดียวนะคะ เช่นว่าฟิลิปปินส์อยู่ต่ำกว่ากัมพูชาอีกแล้วเนี่ย ฉันสงสัยในสถิตินี้จริงๆ เขาเอาอะไรมาวัด บางคนก็บอกว่าไม่ตกใจที่สิงคโปร์เหนือกว่าไทย แต่ว่าตกใจที่ทำไมกัมพูชาเหนือกว่าฟิลิปปินส์นี่แหละ เกิดอะไรขึ้นกับระบบสาธารณสุขของฟิลิปปินส์หรือเปล่าบางคนก็บอกว่าเป็นไปได้ เพราะว่ามีโรงพยาบาลของเครือ บี ดี เอ็ม เอส ของประเทศไทยไปเปิดในกัมพูชาด้วย บางคนบอกว่าในกัมพูชามีหมอเยอะกว่าในฟิลิปปินส์ และก็เยอะกว่าเมืองไทยด้วย บางทีเห็นข้ามฝั่งมาเปิดในเมืองไทยก็มี บางคนบอกว่าสำหรับอันดับของลาวที่อยู่อันดับรั้งท้ายไม่แปลกใจเลย ที่มีครีเอเตอร์ของไทยที่ไปเที่ยวในลาว แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นบางคนบอกว่าจริงๆแล้วฟิลิปปินส์จัดการโรคระบาดได้ดีมากๆ พนักงานด้านสุขภาพเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลก อยากรู้จริงๆว่าผลสำรวจนั้นเอามาจากไหนกันแน่ บางคอมเมนต์ก็บอกว่ามาเลเซียจะต้องมีโรงพยาบาลเอกชนมากกว่านี้ โดยคอมเมนต์ส่วนใหญ่นะคะ ที่ไม่เห็นด้วยก็คืออันดับการจัดอันดับของฟิลิปปินส์ที่อยู่อันดับต่ำกว่ากัมพูชา โดยสำหรับในประเทศไทยนั้นมีการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่เป็นโอกาสทางการแพทย์และสุขภาพของไทย โดยในประเทศไทยนั้นถือเป็น Wellness Destination อันดับสอง รองจากประเทศออสเตรเลียในปี สองพันยี่สิบ ด้วยจุดเด่นสถานที่ท่องเที่ยว อาหารไทย สมุนไพรไทยและการแพทย์ โดยมีความก้าวหน้าของนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการแพทย์ เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพในทางการแพทย์มากขึ้นในอนาคตโดยปัจจุบันมีนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ช่วยวิเคราะห์วินิจฉัยและประชาชนมีทางเลือกในการรักษา ซึ่งเทรนด์นั้นจะเน้นไปในทางป้องกันก่อนเจ็บป่วยมากกว่าการรักษาหลังจากมีอาการ ซึ่งจะทำให้เข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างมีคุณภาพ มีความสุข และแข็งแรง โดยปัจจุบันนี้ธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพมีอัตราเติบโตสูงมากขึ้นทุกๆปีจากสถิติของประเทศไทยที่ถูกจัดอันดับโดย จี ดับเบิลยู ไอ หรือ Global Wellness Institute เมื่อปี สองพันยี่สิบ ได้จัดอันดับให้เป็น Wellness Destination อันดับที่สอง รองจากประเทศออสเตรเลีย ด้วยสถานที่ท่องเที่ยว แหล่งธรรมชาติ อาหารไทย สมุนไพรไทย และศูนย์รวมการแพทย์ของประเทศไทย เป็นจุดเด่นที่ทำให้ธุรกิจเชิงสุขภาพเติบโตเพิ่มมากขึ้น และสูงสุดเมื่อเปรียบเทียบกับอัตราของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก รวมถึงทั่วโลก ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ประเทศไทยสามารถพัฒนาและขยายอัตราเพิ่มขึ้นได้ในอนาคต ซึ่งเทรนด์นวัตกรรมการแพทย์ในอนาคตนั้น ได้แก่ เอ ไอ โดยจะใช้ทั้งในการตรวจวินิจฉัยหลายเรื่อง ทำให้แพทย์นั้นมีความรอบคอบมากขึ้น และการรักษาเลือกใช้ยาได้อย่างแม่นยำ ถัดมาคือ Data Breach Prevention หรือการป้องกันการละเมิดข้อมูลออนไลน์ โดยปัจจุบันเทคโนโลยีล่าสุด โดยการใช้ Facial Recognition หรือเทคโนโลยีจดจำใบหน้า ถัดมาคือ Nano Medicine เทคโนโลยีการผลิตยา ทดสอบยีน เพื่อให้ยาเหมาะสมกับคนไข้แต่ละกลุ่ม หรือ Target Therapy ซึ่งมีการวินิจฉัยยีน เพื่อบอกว่ายาตัวไหนเหมาะกับผู้ป่วย ถัดมาคือ Internet of Medic Things ปัจจุบันเครื่องมือนั้นเริ่มเชื่อมโยงกันหมด ผ่านระบบที่กำลังพัฒนา หรืออุปกรณ์ที่สวมใส่ได้อย่าง Smart Watch ที่ช่วยวัดความดันโลหิต ระดับน้ำตาล แล้วเชื่อมต่อเข้ากับระบบของโรงพยาบาล โดยผู้รับบริการสามารถวัดจากที่บ้านได้ นอกจากนี้ ในส่วนของ Teleconsultation และ Telemedicine ที่โรงพยาบาลหลายแห่งทำทั้งการให้คำปรึกษาทางไกล และการแพทย์ทางไกล ช่วยให้การดูแลมีความสะดวก ลดการเดินทาง และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ถัดมาคือ Big Data มีระบบฐานข้อมูลเดียวกันเหมือนธนาคาร หรือกระทรวงมหาดไทย โดยจะสามารถวางแผนการบริหารจัดการได้ดี นอกจากนี้ยังใช้ วี อาร์ เอ อาร์ และ Mixed Reality in Healthcare ที่จะเข้ามาช่วยในการเรียนรู้ รวมถึงฝึกอบรมบุคลากร ทำให้มีการพัฒนาเรียนรู้ และการดูแลรักษาคนไข้เพิ่มมากขึ้น โดยปัจจุบันการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ ถือเป็นหนึ่งในเมกะเทรนด์ที่กำลังมาแรงในโลกยุคนี้ ด้วยมูลค่าการตลาดในปี สองพันยี่สิบสอง ที่มากถึง เก้าจุดเจ็ด ล้านบาท ซึ่งคาดว่าจะเติบโตเฉลี่ยถึง ยี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยธุรกิจด้านสุขภาพสามารถฟื้นคืนจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นอันดับแรกๆของธุรกิจต่างๆในไทย และเพื่อต่อยอดสร้างโอกาสทางธุรกิจในด้านการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ให้กับประเทศไทย โดยเชื่อว่าการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์สู่เมืองรอง จะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มในเศรษฐกิจของชุมชนเมืองรองได้มากถึง สามถึงห้า เท่าเลยทีเดียว โดยจากข้อมูลในการจัดอันดับความก้าวหน้าทางการแพทย์ในอาเซียนที่ออกมานั้น บางคนก็ยังมาคอมเมนต์เพิ่มนะคะ ว่าข้อมูลนี้เชื่อถือไม่ได้เลย ทำไมประเทศไทยความก้าวหน้าทางการแพทย์ถึงดีกว่าเวียดนาม ในเรื่องของการแพทย์นั้น เวียดนามมีแพทย์จำนวนมากมาย นอกจากนี้คนในประเทศสปป.ลาว พม่า กัมพูชา ยังนิยมมาร่ำเรียนศึกษาวิชาการแพทย์ในเวียดนาม รวมถึงระบบสาธารณสุขของประเทศเวียดนามก็ดีกว่า แต่ทำไมข้อมูลนี้ประเทศไทยถึงมีอันดับที่ดีกว่าเวียดนาม ไม่เข้าใจเลย ข้อมูลนี้จะต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ เพราะว่าการแพทย์ของเวียดนามมั่นใจว่าเป็นรองเพียงแค่สิงคโปร์เท่านั้น หากเปรียบเทียบในอาเซียน บางคนก็มาคอมเมนต์บอกว่าแปลกใจเหมือนกันที่ทำไมคนกัมพูชาชอบมารักษาตัวที่เมืองไทย รวมถึงคนในสปป.ลาวด้วย บางก็ชอบมารักษาตัวที่เมืองไทย มาหาหมอที่ไทย มาขอยาก็ข้ามมาที่ฝั่งไทย แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมบางประเทศถึงยอมรับผลการจัดอันดับในประเทศตัวเองไม่ได้ เจอข้อมูลการจัดอันดับระดับโลกแล้ว ถ้ารับไม่ได้แบบนี้ก็ต้องพิจารณาคุณสมบัติในการอยู่ร่วมกันและการจัดอันดับระดับโลกแล้วแหละ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่ได้อคตินะ แต่กัมพูชาที่มีการจัดอันดับระบบการดูแลสุขภาพเหนือกว่าประเทศฟิลิปปินส์ ฉันมั่นใจว่าจะต้องมีแหล่งข้อมูลหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดอย่างแน่นอน บางคนก็บอกว่าเคยได้ยินว่าชาวอินโดนีเซียบางคนกำลังถกเถียงกันเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของประเทศที่ดีที่สุดในอาเซียน บางก็ว่าประเทศที่มีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีที่สุด ควรจะมีการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดเพราะว่าอย่างน้อยก็ควรดูจากจำนวนแพทย์ที่มีอยู่ในประเทศ จริงๆแล้วเวียดนามก็เป็นประเทศหนึ่งที่แย่นะ หมอเวียดนามมีจำนวนมาก แต่ก็ความสามารถนั้นน้อยเหลือเกิน ฉันเคยไปทำงานที่เวียดนาม แต่เพื่อนของฉันกลับเจอหมอปลอม ตอนแรกก็แค่สงสัยว่าเป็นจริงหรือเปล่า สุดท้ายต้องกลับมารักษาตัวที่เมืองไทย ส่วนมาเลเซียที่บอกว่ามีโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการแพทย์ดีกว่าเวียดนาม ฉันเห็นด้วยส่วนสิงคโปร์นั้นถึงแม้ค่ารักษาทางการแพทย์จะค่อนข้างแพง แต่ก็มีประสิทธิภาพดี เทียบกันได้กับในสหรัฐอเมริกาหรือออสเตรเลียเลยทีเดียว โดยคอมเมนต์นี้นะคะ เป็นคอมเมนต์ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มีมากมายหลายประเทศเลยทีเดียวค่ะ มีทั้งคนที่เห็นด้วยกับการจัดอันดับในครั้งนี้ และคนที่ไม่เห็นด้วยค่ะ